ประเทศไทยควรที่จะปรับตัวเตรียมความพร้อมยังไงให้รับมือกับทั้งการแข่งขันเรื่องของเทค แล้วก็การเปลี่ยนไปของโลกสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยค่ะคุณนเรศค่ะ
นะฮะอ่าก็ก็เราเราก็ใกล้จะมีรัฐบาลใหม่แล้วนะก็ก็อยากจะฝากนะครับว่าอ่าผู้นำรัฐบาลนะครับต้องต้องลงมาเล่นในตัวเองนะเพราะว่าตอนตอนนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจนะครับมันเป็นเรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศไปแล้วนะครับก็ถ้าถ้าจะพูดถ้าจะพูดแบบไม่แบบกึ่งกึ่งเวอร์นิดนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบสงครามเย็นในยุคดิจิตอลก็เป็นไปได้นะคือไม่ไม่ได้ถึงกับเอาโดรนมาสู้กันนะแต่ว่าเอาเอาใช้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยครับมาสร้างเรียกว่าหาพันธมิตรและ หาพันธมิตรในค่ายตัวเองอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตนะครับว่า ผู้นำรัฐบาลเป็นคนเป็นคนลงมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะเพราะว่ามันมาเรื่องความมั่นคงของระหว่างประเทศไปแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านอ่าเรื่องของอ่าเรื่องสงครามเรื่องความมั่นคงสงครามนะหรือความมั่นคงในเรื่องของ Data อะไรเงี้ยครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลครับว่าควรต้องให้คนที่มาดูแลตรงนี้ครับมีความรู้ความเข้าใจจริงๆเนี่ยแล้วก็จริงๆนายกควรต้องมาต้องลงมาลุยเองครับในเรื่องของการการที่จะรับมือกับสงครามเทคในในครั้งนี้ครับ
ค่ะ